สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป ร็อคฟรุต นั่นเองนะก็แมปนี้มีอัปเดตใหม่มาเป็นถุงมือทานอสนะแล้วก็ อัปเดตหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะโอเคนะวันนี้เราก็จะ มาสอนทำกันนะถุงมือทานอสทำไม่ยากหรอกง่ายๆเนาะ ก็ skill ของถุงมือทานอสมี skill เดียวนะก็คือดีดนิ้วนั่นเองนะ ก็ทีเดียวตายเลยนะ เลือดเท่าไหร่ก็ตามนะทีเดียวตายนะแต่ใช้กับโกโกวาไม่ได้นะ <laughs> เสียดายนะนี่นะวิธีการทำก็คือเราจะต้องไปหา อัญมณีทั้งหมด6เม็ดแล้วก็ หาถุงมือมาอีกแล้วก็เงินอีก 2,000 ล้านนะเกือบพูด200,000 ล้านแล้วไหมล่ะ <laughs> 2,000 ล้านนะส่วนอัญมณีเราก็สามารถขุดได้จากข้างล่างเลยนะ นี่ ตรงนี้นะนี่เราสามารถขุดได้ตรงนี้เลยเราก็แค่กดปุ๊บ เอา pickaxe ออกมานะก่อนหน้านี้กดไม่ขึ้นนะกดแล้วมัน bug อันนี้เขาแก้แล้วนะ pickaxe นี่ ขุดไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวมันก็จะได้เอง AFK ขุดก็ได้หรือจะทำยังไงก็ได้ ขุดไปเรื่อยๆแนะนำว่าเป็นก้อนนี้นะเพราะก้อนนี้ขุดง่ายสุด เนี่ยก้อนนี้ออกง่ายสุดแล้ว เท่าที่ผมขุดมานะผมไม่เคยไปขุดก้อนในเลยขุดแต่ก้อนนี้แหละ รอบนึงก็อาจจะออกมาสักเม็ด2เม็ดแล้วแต่ดวงนะเปอร์เซ็นต์การออกก็คือ 5% เอ้ยไม่ใช่5เลย 0.5% นะ ก็จะเป็นการสุ่มๆนะก็จะมีทุกสีเลยก็จะมีอันนี้สีเหลืองสีส้ม อันนี้สีม่วงนะ แล้วก็มีสีแดง สีเขียวสีน้ำเงิน แล้วก็เจ้านี่ด้วยนะ เผื่อคนอยากจะได้สปินไปหมุน อะไรนะไปหมุน <laughs> หมุนเผ่าหมุนเรียกเผ่าแล้วกันเรียกง่ายดี จริงๆมันต้องเรียกว่าตระกูลแหละแต่ผมขอเรียกเผ่าแล้วกัน เรียกง่าย โอเคแล้วก็วิธีอ่านถุงมือนะเราต้องมาตรงนี้นี่เกาะก่อนเริ่มต้นนะ มันอยู่ที่เกาะเริ่มต้นนะครับ อาจจะไป เอาทางขึ้นเขาย้ายแล้วเหรอ เขาย้ายไปอยู่ไหนวะจริงๆทางขึ้นมันจะอยู่หลังบ้านตรงนี้นะ เหมือนจะย้ายไปไหนวะ นี่ไม่ใช่ เอาหายเฉย What the fuck is this shit หายไปไหนวะ เอาเป็นว่าใช้วิธีง่ายๆแล้วกัน ใช้บั๊กให้สิ้นเรื่องดิ เราใช้วิธีการจัมป์เอาเลย เฮ้ยหรือว่ามาอยู่เกาะนี้หรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาย้ายไปอยู่เกาะไหนนะ อยู่ไหมไม่อยู่ ชึบ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ย เข้าสิลูก กว่าจะเข้าไปได้ ออกออกออก ออกสักทิศทาง เฮ้ย เอ้า อ๋อ เขาออกไปแล้วก็ว่าอยู่ทำไมทางออกมันไม่มี อีเวนต์จบไปแล้วนี่เองนะ ก็ใครมาทำหลังจากที่คลิปนี้ on air ไปก็อดไปแล้วกันนะ ใครทำก่อนก็ได้ก่อนไป โอเค ในเมื่อ มันอีเวนต์จบไปแล้วเนาะ โอเคไม่เป็นไร งั้นทดสอบให้ดูเลยแล้วกัน ทีเดียวตายนะ ปุ๊บ กด Z นะครับ skill cooldown ค่อนข้างนานเลยนะ ก็คือ cooldown ตั้ง 1 นาทีเลยนะ ถ้าเกิดไม่อยากจะรอ cooldown ฆ่าตัวตายเอา นี่ ฆ่าตัวตายแล้วก็ สามารถใช้ skill ได้เลยนะ ไม่ต้องรอ cooldown นี่ เสร็จปุ๊บก็ฆ่าตัวตาย แต่ใช้กับโกโกวาไม่ได้นะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูว่าใช้กับโกโกวาไม่ได้ เจ้าตัวนี้ใช้งานไม่ได้ และโกโกวาเป็นตัวที่ผมมองว่าเหมาะที่สุดแล้วสำหรับการฟาร์มเงินนะ เพราะว่ามันได้เงินถึง 100 ล้านเลยนะ 100 ล้านอยู่ปะวะ เอามันออกมาก่อน เดี๋ยวลูกไฟแม่งยิงโดนหัวเรา เนี่ย ยัง100 ล้านเหมือนเดิมมาวะเนี่ย น่าจะ100 ล้านเหมือนเดิมแหละ หวังว่าจะไม่โดน nerf เงินนะ เจ้าตัวนี้กลายเป็นตัวที่ฟาร์มเงินได้ดีที่สุดแล้วนะ แล้วก็เวลาบนหัวเขาออกไปแล้วนะ ไม่รู้เอาไปไว้ไหน ตัวจับเวลา สงสัยป้องกันการไอ้นี่มั้ง ป้องกันการแบบ ดักเกิด <laughs> ดักเกิดของอะ่ะ โอ้ มันซูมได้ไกลขนาดนี้แล้วเหรอ หรือว่ามันไกลอยู่แล้วแต่ผมไม่ได้สังเกต เดี๋ยว ถ้าเกิดจะฟาร์มเงินให้ได้ดีๆเยอะๆนะ ผมก็แนะนำว่าให้ไปหาเกาะไหนสักเกาะหนึ่งที่มอนมันรวมๆกันแบบกระจุกกระจุกก้อนเดียวอะ่ะ อย่างเช่นเกาะนั้นนะ เกาะ อิมเพลดาว เอ้ยไม่ใช่ คุกอิมเพลดาว ก็ถูกแล้วนี่หว่า <laughs> ก็เกาะนั้นนะ ไปอยู่ตรงข้างใต้นะ แล้วก็กด skill มันก็จะโดนทั้งหมดเลยนะ ไม่รู้ว่าหมดไหมแต่น่าจะได้เยอะกว่าการที่จะมาฟาร์มตรงนี้ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันต้องออกเข้าใหม่เรื่อยๆนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้หมวกผู้คุมก็สามารถหาได้เรื่อยๆนะ อันนี้เหมือนว่ามันเป็นการมานั่งหาแทน drop ไหม ไม่ drop โอเค เงินยัง100 ล้านเหมือนเดิมนะ ประมาณ118 ล้านนะ ผมเคย ฟาร์มอยู่ เคยใช้จนเงินหมดอยู่ ก็มีไอ้นี่ด้วยดาบ Excalibur นะ ตรงนี้นะ สามารถซื้อได้ ดาบ Excalibur ก็ต้องหาเงินสักหน่อยหนึ่งนะ แนะนำให้มีเงินสัก 5,000 ล้านนะครับ แล้วค่อยมาสุ่ม เนี่ย Excalibur นะ มันใช้เงินทั้งหมด 250 ล้านเลยนะ เปลืองอย่างวะ ฮะ ไอ้นี่ก็ช่างหัวมันของขยะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าจะรอบหนึ่งได้เกิน100 ล้านไหม แต่น่าจะไม่ได้เกิน เพราะว่าตัวนี้ก็แค่ไม่กี่ล้านเองนะ ทดสอบดีด ขอดีดนะ ฟึบ ได้ประมาณ 40 ล้าน 40 ล้าน มานั่งฆ่าตัวตายฟาร์ม มานั่งมาฆ่าตัวตาย มาดีดฆ่าตัวตาย ดีดฆ่าตัวตาย ดีด ก็ได้อยู่นี่หว่า ก็ประมาณ 3 รอบก็ไปเท่าไหร่ 120 ล้าน ก็ถือว่าเยอะกว่าโกโกวา แต่ต้องกระโดดนะ แบบที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ย กระโดดให้มันมาอยู่ตรงกลางหน่อย เพราะว่ารัศมีมันค่อนข้างจะไม่ไกลมาก ก็เนี่ยโดดประมาณเนี้ย ให้มันอยู่ใกล้ข้างบนหน่อย เพราะว่าเดี๋ยวไม่โดนเจ้าไอ้นี่นะ ฟอเรน มันจะไม่โดนบอสฟอเรนเอาตรงนี้ได้ตั้ง40 ล้านเลย ตรงนู้นนะ เกาะโรเจอร์อะ ถุงมือยัง cooldown อยู่เลย cooldown นานมาก cooldown 1 นาทีเลยนะ ที่เขาเวลาออกไปน่าจะเป็นเพราะว่านี่แน่เลยดักไอ้นี่เวลา cooldown นะครับ แต่ดักทำไมในเมื่อเราฆ่าตัวตายแล้วเราใส่ skill ใหม่ได้เรื่อยๆ บอสโรเจอร์มันได้ EXP ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอกนะ ไม่ใช่ว่า EXP ต้องเรียกว่าเงิน เอา ไปมาทำไม เอา <laughs> What ไปมาทำไมมันเป็นการแบบวาร์ปไปวาร์ปมาวะ เอา กูบิงได้ซะงั้น เอา อยู่ดีๆก็บิงได้ เอางง คนบิงได้ก็งง เอางง งง เป็นใครใครก็งงอะ จังหวะเนี้ย อยู่ดีๆก็บิง อยู่ดีๆก็บิงแรนดอม เอา มึงแลนมาไหนเนี่ย เอากาวแล้ว พังแล้วเซิร์ฟ <laughs> แมปพังแล้วมั้งเนี่ย อยู่ๆก็บิงแรนดอมมา เฮ้ย อันนี้ยังไม่มีอะไรมาใหม่ใช่ปะ ตรงนี้ก็ยังมืดเหมือนเดิม ไม่มีอะไรมา อันนี้ก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ใช่ จริงด้วยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็ วิธีฟาร์มเงินก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็มานั่งดีดนิ้วตรงนี้ก็ได้ ฟอเรนเหมือนจะบักเกาๆยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> ทำไมแม่งว้าไปตีหัวชาวบ้านเขาวะ ไอ้เจ้านี่ไม่รู้ว่าตีแล้วได้อะไรนะ ผมไม่เคยตีแล้วมันได้อะไรเลย เอาอยู่ดีแม่งก็บิงไปไหนเนี่ย เอา ไอ้ตระกูลที่ผมใช้อยู่นะ เป็นตระกูลที่ เน้นไปที่ damage นะ มันจะเป็น damage melee นะ ก็คือ melee damage นะ ไม่เกี่ยวกับดาบนะ ก็ถ้าเกิด skill ที่สามารถใช้ melee ได้ ก็จะมี skill นี้ถุงมือทานอส ถุงมือทานอสมันเป็น melee นะ นี่นะ เป็น status ของ melee นะ สีแดงเนี่ย เพราะฉะนั้นนะ ถ้าเกิดมีตระกูลนี้ถือว่าดีสำหรับถุงมือทานอส แต่ มัน ก็ช่วยนิดนึงอ่ะ เพราะว่ายังไงโดนก็ทีเดียวตายดีนะ ไม่ว่าจะมีเลือดกี่ล้านกี่พันล้านกี่หมื่นล้านก็ตาม โดนทีเดียวก็ตายอยู่ดีนะ ถุงมือทานอส เพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ แต่ ก็ มีก็เหมือน ไม่มีแหละมั้ง <laughs> เอาเป็นว่านะ มันวิ่งเร็วด้วยแล้วกัน แล้วก็บวกเลือดประมาณ 200,000 มั้ง 200,000 หรือ 300,000 ประมาณ 300,000 200,000 นี่แหละ หรือถ้าเกิดใครจะเน้นแบบถึกๆหน่อยวิ่งเร็วๆก็แนะนำตระกูลไซย่านะ จะได้เข้ากับทรงผมด้วย <laughs> ตระกูลไซย่านะครับ ที่สุ่มตระกูลอยู่ตรงนี้นะ นี่เผื่อมีคนถาม เดี๋ยวมาบอกเอาไว้ก่อนเลยที่สุ่มตระกูลอยู่ตรงนี้ นี่นะ จุดสุ่มตระกูลนะ ว่าจะได้ตระกูลอะไรจะมีอยู่3ตระกูลเนาะ ก็แบบนี้ก็ไม่มีอะไรอัปเดตแล้ว รออัปเดตหน้าแล้วกันนะ อัปเดตหน้าเห็นเขาบอกว่าจะมีผลปีศาจผลใหม่เข้ามาด้วยนี่ น่าสนใจ น่าสนใจจริงๆ หวังว่าจะเป็นผลอะไรที่มันดูเข้าท่าเข้าท่าหน่อย ดูแบบมีพิษมีภัยเยอะกว่านี้หน่อย <laughs> โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรแล้ว ผมก็คงอาจจะไม่ได้ฟาร์มนะ เพราะว่าไปติด map อื่นอยู่นะ ลง map อื่นไปก็ไม่มีใครดูนะ <laughs> ก็เข้าใจแหละ แนววันพีซมาเป็นแนววันพีซอยู่แล้ว เราไม่ได้มาเป็นแบบรวมนะ โอเคครับ ก็ หากชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย